สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ B.B Action ผมเด็กชายบุญยวีดีสุขสถิต ชื่อเล่นชื่อฟิล เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ ยุวยาตราเราได้ดำเนินมาตั้งแต่คริสตศักราช 2003 ถึงปัจจุบันก็ 17 ปีแล้วครับ เราเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่รับเต็มที่ระดับชั้นละ 40 คนครับ รับตั้งแต่ป.4 ถึงป.6 รวม 120 คนเท่านั้นครับ ปัจจุบันเราเปิดรับทั้งรุ่นกลางและรุ่นโต ครั้งที่แล้วเราคงได้ทราบถึงกิจกรรมต่างๆ ที่ยุวยาตรากอง2กรุงเทพของเราชื่นชอบกันไปแล้วนะครับ พร้อมกับบอกถึงเหตุผลของความชอบกันไปแล้วนะครับ ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ปกครองที่พัฒนาบุตรชายของตัวเองให้เป็นผู้นำในภารกิจต่างๆ ของ BB ให้สำเร็จครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาขอตัดไปยังพิธีกรภาคสนามของเรากันเลยครับ
สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้ง ผมเด็กชายพัทรดลพงศิริปรีดาครับ ครั้งที่แล้วผมเป็นพิธีกรรายการ วันนี้ผมได้รับมอบหมายภารกิจใหม่ คือมาเป็นพิธีกรภาคสนามครับ วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ผู้ปกครองของน้องโฮไอครับ ตามผมมาเลยครับ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เชิญครับ
ขอบคุณที่ให้ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณแม่นะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
คำถามแรกครับ เพราะเหตุใดคุณแม่จึงอนุญาตให้น้องโฮไอลงกิจกรรม MIPBB ครับ อีกทั้งยังให้เรียนต่อครบหลักสูตร 3 ปีด้วยครับ
อ๋อค่ะกิจกรรม BB เนี่ยนะคะคุณแม่ได้ทราบว่าเป็นกิจกรรมที่มีการฝึกฝนพัฒนาทางด้านบุคลิกภาพแล้วก็ทักษะความเป็นผู้นำค่ะซึ่งคุณแม่คิดว่ามันมีความจำเป็นกับเด็กๆมากเลยนะคะดังนั้นเนี่ยคุณแม่ก็เลยสนใจอยากที่จะให้น้องเนี่ยลงเรียนค่ะแล้วก็น้องเองก็มีความสนใจเช่นเดียวกันอยู่แล้วด้วยค่ะ
คำถามที่ 2 ครับ ตั้งแต่น้องเรียน BB น้องมีพัฒนาการในทางที่ดีอย่างไรบ้างครับ
ก็อย่างแรกเลยตั้งแต่คุณแม่เห็นตอนช่วงที่น้องเรียนชั้นป .4 เนี่ยนะคะอันนั้นเนี่ยก็คือว่าน้องก็จะเป็นคนที่มีความพูดจาได้ฉะฉานเสียงดังฟังชัดขึ้นนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือแข็งแรงมากขึ้นเพราะว่ากิจกรรม BB เนี่ยเขาจะมีการฝึกฝนในเรื่องของสมรรถภาพทางร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นซิทอัพหรือว่าในเรื่องของ การวิดพื้นนะคะ แล้วก็กิจกรรม BB เองนะคะ ก็มีการพาเด็กๆเนี่ยไปเข้าค่ายด้วย การเข้าค่ายเนี่ยคุณแม่เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเขาจะได้ฝึกในเรื่องของความมีระเบียบวินัย การช่วยเหลือตัวเองนะคะ การทำงานร่วมกันเป็นทีมค่ะ ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เห็นว่ามีประโยชน์กับเด็กๆมากเลยค่ะ
คำถามสุดท้ายครับ ในการฝึกฝน BB มีเด็กหลายคนท้อ และเลิกเรียนไปในที่สุด คุณแม่มีวิธีการสร้างแรงจูงใจหรือให้กำลังใจอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ทั้งตัวคุณแม่แล้วก็ตัวคุณพ่อของน้องเองเนี่ยนะคะ ก็ มักจะพูดให้กำลังใจน้องเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าเราเผชิญกับปัญหาเนี่ยหรือว่าอุปสรรคต่างๆ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะทำได้ คือทุกคนสามารถทำได้ค่ะ เราก็จะคอยพูดให้กำลังใจกับน้องตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคเล็กหรือใหญ่ เพียงแต่ว่าถ้าเราให้ความจริงจังกับมัน เอาชนะมันเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ผมมาสัมภาษณ์ผู้ปกครองตามที่ได้นัดหมายไว้ครับ
อ๋อโอเคครับผมงั้นผมขออนุญาต วัดไข้ก่อนนะครับ36.7โอเคครับผมผ่านครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณพ่อของน้องแปรนแล้วครับ งั้นเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่าครับ
ได้ครับ
คำถามแรกครับ
ครับ
เพราะเหตุใดคุณพ่อจึงอนุญาตให้น้องแปรนลงกิจกรรม MIP BB ครับ
ตอนแรก ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่า BB คืออะไรเพราะผมก็โตมาในยุคที่ เป็นลูกเสือนะครับลูกเสือสามัญลูกเสือสำรองปกติ พอแปนเริ่ม มาบอกผมบอกว่าเขาอยากเรียน BB ผมก็เริ่มถามว่า BB คืออะไรเขาก็อธิบายให้ผมฟังซึ่งโดยส่วนตัวผมอ่ะ จะตามใจลูกอยู่แล้วคือลูกอยากเรียนอะไรแปลว่าเขาสนใจถ้าสิ่งที่เขาสนใจและเขาอยากเรียนเราก็ต้องสนับสนุนเพราะเขาจะทำได้ดีซึ่งผมก็เห็นว่า BB เนี่ยน่าจะมีประโยชน์กับแปนน่าจะมีประโยชน์กับเด็กในวัยนี้เพื่อเสริมสร้างสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้อยู่ในคลาสเป็นอะไรที่ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่นอกเหนือแล้วมีประโยชน์ครับ
คำถามที่สองครับ
ครับ
ตั้งแต่น้องลงเรียน BB น้องมีพัฒนาการในทางที่ดีอย่างไรบ้างครับ
ตั้งแต่แปนเริ่มเรียน BB ผม ก็สังเกตเข้ามาเรื่อยๆผมสังเกตว่าเขาเริ่ม มีแสดงความรับผิดชอบอะไรบางอย่างเริ่มอยากที่จะรับผิดชอบในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ต่างไปจากเดิม ซึ่งพอเขาเริ่มมีสิ่งนี้ขึ้นมาผมเลยรู้สึกว่า การเรียน BB อันเนี้ย มันมีประโยชน์จริงๆครับ
คำถามสุดท้ายครับ ในการ ฝึกฝน BB มีเด็กหลายคนท้อและเลิกเรียนไปในที่สุด คุณพ่อมีวิธีการสร้างแรงจูงใจหรือให้กำลังใจอย่างไรบ้างครับ
ถ้าในเคสแปนนะครับ แปน ไม่ได้มีความท้อแท้อะไรแบบนั้นแต่แปนก็เริ่มจะมีบางครั้งเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้จะทำยังไงดีอันนี้เขาทำไม่ได้ ผมว่ามันเป็นเคส by เคสนะครับคือมันจะต้องถามเขาว่า เขาติดปัญหาตรงไหน แล้วเราเนี่ยซึ่งเป็นผู้ปกครองเนี่ย ซึ่งเราต้องสนับสนุนเขาเรา ก็แนะนำเขาว่าถ้าเคสนี้เราก็จะต้องให้เขาปรับปรุงตรงจุดนี้ไปเป็นเคส by เคสผมคิดว่าถ้าเราช่วยกันผู้ปกครองช่วยด้วยเนี่ยผมคิดว่าน้องเนี่ยจะทุกคนเนี่ยจะสามารถผ่านจุดนี้ไปได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณภัทรดลมากครับ ขอเพียงเรามีความเพียรพยายาม ความสำเร็จก็จะมาบังเกิดขึ้นครับ สำหรับวันนี้ ผมและทีมงานขอลาไปก่อน พระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ